ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับผมชื่ออามันนะครับอามันบินซอและหรือว่ามารินบินซอและนะครับตอนนี้เป็นตำแหน่ง Managing Director ครับเป็น MD ของ Clean Square ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ผมฮะยีสุรินทร์บินซอและนะครับเป็นประธานบริษัทคลีนสแควร์คอร์ปอเรชั่นประเทศไทยจำกัดครับ
ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ผมฮะจีวิรัตขันธชัยนะครับ ชื่อมุสลิมก็ซักกะริยาครับเป็นรองประธานบริษัทคลีนสแควร์คอร์ปอเรชั่นประเทศไทยจำกัดครับ
ก็เป็นลูกชาวนาพ่อผมทำนาด้วยแล้วก็เป็นนักธุรกิจด้วยเรียนจบที่โรงเรียนรอซีดี นะครับแล้วก็จากนั้นก็ค้าข้าวกับพ่อธุรกิจค้าข้าวนี่ตกมาจากรุ่นกีผมก็เติบโตมาแบบทำนาด้วยค้าข้าวด้วยเรียนหนังสือด้วยตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดใฝ่ฝันเพราะเด็กยุคก่อนๆเนี่ยไม่เหมือนเด็กยุคนี้ฝันเป็นตำรวจเป็นหมอเป็นอะไรกันไปเรื่อยนะครับ ผมฝันมันไม่มีหรอกครับเพราะว่าชีวิตมันฝันไม่เป็น ปี13ผมเข้ากรุงเทพมาทำงานหลายแห่งตอกเสาเข็มมาเลยทำโรงงานทำกระจกก็เริ่มฐานะทางบ้านก็ดีขึ้นจากนั้นมาก็แต่งงานแล้วก็ออกจากโรงแรมเลยทันทีจากนั้นมาก็ไปซาอุก็ไปขับรถเทรลเลอร์22ล้อไปก็ขับไม่เป็นเลยก็ไปฝึกขับที่นู่นผมไปปี23กลับมาปี29กลับมาก็ตอนนั้นทำหลายอย่างอยากรวยแล้วก็มีพี่สะใภ้ซึ่งเป็นคนจีนเนี่ยเขาก็แนะนำให้ทำการค้าก็ซื้อตึกก็ขายของชำแล้วก็ขณะที่ขายของชำผมก็รับรถนักเรียนด้วยเสาร์อาทิตย์ก็วิ่งทัวร์กลางคืนก็ทำแอมเวย์ ท้อแต่ไม่ถอยฝันอยากรวยนี่แหละยังรวยยังหยุดไม่ได้คือผมชอบอ่านหนังสือของคนที่เขาสำเร็จดูวิธีการรวยของเขาแต่ทุกคนผ่านด้วยการทำงานหนักทุกคนครับทำมากกว่า8ชั่วโมงมากกว่า10ชั่วโมงเท่านั้นผมไม่ยึดคนนะฮะผมยึดการปฏิบัติของคนอย่างที่กล่าวมานี่แหละแต่เขาชอบแบบชีวิตลุยๆอะแล้วแต่ที่ผมมาดูเนี่ยนะครับผมก็ดูอย่างมุสลิมเราเนี่ยก็คืออิฟตุนเอาส์นะครับท่านรวยเพราะว่าค้าขายนี่แหละผมก็ยึดตัวนี้แหละคือการธุรกิจแต่ที่ได้ยึดบุคคลแต่ไม่เคยเห็นตัวจริงนะครับดูประวัติแล้วก็เอามาใช้ ที่มาที่ไปของคลีนสแควร์นี่ก็คือตอนที่ผมทำแอมเวย์เนี่ยนะครับน้องผมทำอยู่แล้วธุรกิจคาร์แคร์เนี่ยเขาก็ทำธุรกิจคาร์แคร์ผมก็ทำแอมเวย์หลังจากนั้นมาเขาก็ชวนผมร่วมผมก็มีความรู้ในด้านการทำแอมเวย์ผมก็เอาระบบของแอมเวย์เนี่ยเข้ามาใช้กับคลีนสแควร์แล้วก็ทำมาได้ถึงปี 2551 ธุรกิจเราก็โตขึ้นนะหลังจากผมทำอยู่กับน้องชายได้2 ปี 3 ปีเนี่ยที่เคยเขาค้านเนื้อ ตอนนั้นเนื้อมันเกิดแอนแทคเกิดอะไรขึ้นเนื้อมันก็ไม่ค่อยดีก็เลยชวนกันเข้ามาเห็นเขาก็ขยัน คือผมเนี่ยล้างรถมาตั้งแต่มีรถเองนะครับตอนอยู่โรงแรมผมก็ล้างรถเวลารถของพวกแท็กซี่โรงแรมเนี่ยเขาไปรับฝรั่งมาพวกเพื่อนตอนนั้นเราเป็นพนักงานเราก็ว่างเราก็ล้างรถคันละ40 บาท30 บาทแล้วแต่ ผมก็ยังไม่ถึงกับวางนะครับถอยทีละก้าวคือก็คิดว่าก็ทำงานแบบท่านประธานทั้งสองเนี่ยทำจนตายคางานแต่ถามว่าเกษียณหรือยังตอนนี้ก็ถอยออกมา ให้รุ่นนี้ให้รุ่นนี้ขึ้นมาดูแลเราก็ยกให้หมดแหละครับเราก็อยากจะพักผ่อนนะครับเมื่อก่อนนี่ไม่อยากจะพูดเลยว่าถึงผู้ตายคีนตะแควยังอยู่อะไรนี่นะครับมันก็ทุกอย่างอัลเลาะห์กำหนดมาแล้วนะฮะผมก็หวังว่าแม้ผมตายก็อยากให้ธุรกิจเนี่ยยังอยู่ต่อ
คือดูแลทั่วๆไป จากที่ท่านประธานนี้ได้รับมอบหมายแล้วก็ดูแลในเรื่อง น้ำมันเครื่องดูแลในเรื่องการบริหารงานทั่วไป ไปส่งเสริมไปอบรมต่างๆเนี่ยเราติดตามท่านประธานไปและงานที่รับมอบหมายจากท่านประธาน หัวใจคือถ้าลูกค้าพึงพอใจเมื่อไหร่เนี่ยมันงานก็จะประสบผลสำเร็จลูกค้าก็เป็นผลตอบรับจากลูกค้าเพราะฉะนั้นความพึงพอใจลูกค้าเป็นสิ่งสำคัญเป็นสิ่งสูงสุดของบริษัทเราครับ คือเรามีบุคลากรที่มีคุณภาพคือพนักงานของเราเนี่ยต้องผ่านการอบรมผ่านการฝึกปฏิบัติก่อนที่จะบรรจุก่อนนะครับเมื่อฝึกอบรมแล้วก็ผ่านการเทสต่างๆเนี่ยเป็นประจำเราจะมีการฝ่ายพัฒนาธุรกิจเนี่ยก็จะเป็นผู้ฝึกอบรมแล้วไปตรวจสอบการทำงานของพนักงานว่าได้ ดังที่บริษัทเป็นตามระบบของบริษัทไหม มีผลกระทบมากเลยครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเราทำในห้างห้างปิดแต่เรายังจ่ายค่าเช่าอยู่หรือบางห้างลดราคาแต่มันก็ไม่เพียงพอกันเพราะว่าเราต้องจ่ายให้พนักงานแต่ถ้าห้างเปิดเมื่อไหร่มันก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะบังเอิญเราก็ทำดีแล้วก็มีพอมีทุนสำรองนะครับจากท่านประธานที่เป็นหุ้นส่วนต่างๆเนี่ยก็นำมาช่วยเหลือกันในตรงนี้มันก็ผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปครับ ไม่มีแฟรนไชส์ครับเราจะไม่ได้ขายแฟรนไชส์คือการควบคุมคุณภาพนะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับบางทีเราขายไปแล้วเนี่ยอาจจะเสียชื่อแบรนด์เราก็ได้แต่ใครมาปรึกษามาซื้อน้ำยาเคมีภัณฑ์ต่างๆเนี่ยเราก็ยินดีให้คำปรึกษาตอนนี้ก็มีโอกาสที่จะไปเปิดที่ภูเก็ตมีอีกหลายจังหวัดครับในช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงโควิดนะครับจองว่าโอกาสหน้าถ้าเศรษฐกิจดีเรายินดีจะเปิดเพราะว่าห้างต่างๆนี่เขาก็ไว้วางใจให้เราไปเปิดเพราะว่าเราติดต่อมาหลายห้างนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับว่ามันติดโควิดช่วงนี้ก็ขอชะลอไปก่อนครับ
เปิดด้วยได้
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับผมมารินบินซอและนะครับชื่อฮัจยีอามันบินซอและครับตอนนี้เป็นดำรงตำแหน่ง MD ครับเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท คลีนสแควร์ คอร์ปอเรชั่น ประเทศไทยจำกัด หน้าที่หลักก็จะมีเกี่ยวกับทั้งเรื่องดูแลสาขา 32 สาขาทั่วประเทศ โดยที่ได้ทำงาน brief งานไปให้ผู้อำนวยการเขตอีกทีหนึ่ง มีคิดแต่พอคิดไปก็มันไม่ใช่เกมของเราของเรามันอยู่อีกอย่างหนึ่งมันต้องทำให้มันคลีนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่มั่นใจว่ามันจะมาคาโลไปอ่ะ บางท่านก็บอกได้บางท่านก็ไม่ดีกว่ามันยังไม่ฟันมาทางเดียวกันเลยถ้างั้นไม่เอาดีกว่าเราก็อยู่ของเราไปตามนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะมีแผนเป็น step step ของเรา เด็กกรุงเทพเรามีน้อยแต่ก่อนเรามีเยอะแต่ว่าเรามั่นใจว่าเราทำที่อื่นได้อย่างกรุงเทพตอนนี้เรามีทั้งหมด4สาขาแต่ว่ามันก็จะมีปริมณฑลนนทบุรีสุขสวัสดิ์อย่างเงี้ยสมุทรปราการติวานนท์บางใหญ่ที่จะขยายในกรุงเทพแต่เราเริ่มมาจากหลายสาขาเมื่อก่อนที่เราเคยเปิดเปิดเปิดมาเรื่อยๆเนี่ยจนมันมีการแชร์ตลาดมันเยอะแล้วการแชร์ตลาดอย่างเงี้ยมันต้องใช้กำลังเยอะแต่ว่าเราก็จะพยายามลงไปที่จุดยุทธศาสตร์ที่คิดว่าดี นะถามว่ามีต่างจังหวัดที่ไหนที่มีอย่างตะวันออกอย่างเงี้ยตะวันออกตอนนี้เรามั่นใจว่าเป็นเมืองหลวงของเราละ เพราะเรามีตะวันออกถึง12สาขาเราไปทำการตลาดก่อนใครเลยแต่ตอนนั้นระยองไม่มีเลยแต่กับเดี๋ยวนี้ระยองโอ้โหพัฒนาขึ้นมาเยอะเอายอดขายอันดับหนึ่งอยู่ที่เดอะมอลล์โคราชโคราชเป็นเมืองใหญ่เป็นเมืองที่มีไลฟ์สไตล์ของเราไม่ได้ล้างรถอย่างเดียวผมมองว่าลูกค้ามาซื้อไลฟ์สไตล์ลูกค้ามาซื้อความสะดวกสบายของในห้างคือความสะดวกสบายที่จอดรถสายเสร็จปุ๊บไปขึ้นไปล้างรถไม่ต้องไปหาที่จอดไว้เขาที่ล้างรถเลยแล้วเราก็จะเรื่อยๆกับสิ่งที่เรามีอยู่แล้วอย่างเงี้ยเราก็จะทำให้แบบ เราวางตลาดไปหมดแล้วปากต่อปากปากต่อปากปากต่อปาก การคัดสรรผลิตภัณฑ์เนี่ยเรามีฝ่ายพัฒนาธุรกิจเนี่ยเขาช่วยเราได้เยอะเพราะฝ่ายพัฒนาธุรกิจเขาก็จะดูด้วยว่าตลาดตอนนี้เทรนด์อยู่ที่อะไรบ้างอย่างของเราเนี่ยเรามีผลิตภัณฑ์อยู่แล้วอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีสินค้าตัวใหม่มาทุกตัวไอ้พวกที่ขายตามอินเทอร์เน็ตซื้อทุกตัวเราต้องรู้ว่าแต่ละตัวแต่ละตัวเป็นไงดูที่ว่าตลาดต้องการไหมตลาดไม่ต้องการไม่เป็นไรรอก่อนได้ถ้าตลาดต้องการรีบทำเลย ก็รวมทั้งหมดนะฮะเราก็ครอบคลุมทั้งหมดเรา welcome หมดอยู่แล้วเหมือนที่ท่านประธานบอกเรารับตั้งแต่ซุปเปอร์คาร์ยันรถเรโทรอ่ะรถล่าสุดลูกค้าจองมาสีจะหลุดเราก็รับลูกค้าแต่งตัวยังไงเราก็รับเราไม่ได้มองที่การแต่งตัวเรามองที่ปณิธานของเราคือพยายามให้ลูกค้ามีความสุขเมื่อมาหาเรา จริงๆเราก็มีเป็นแพ็กเกจเริ่มต้นแหละครับลูกค้าอยากล้างที่ราคาเท่าไหร่เราสามารถล้างให้ได้ไหมแต่ถ้าราคาตาม price list เราก็มีแหละเรามีเป็นแพ็กเกจเริ่มต้นเราอยู่ที่ประมาณหน้า list เลยอยู่ที่450เหมือนเมื่อกี้ถามท่านรองประธานว่ามันแพงไหมเราถ้าเราแพงเราต้องแพงให้รู้เรื่องอะถ้าแพงไม่รู้เรื่องมันคือแพงแล้วเรามีผลิตภัณฑ์ให้อีกหนึ่งตัวลูกค้าสามารถเอาผลิตภัณฑ์กลับมาใช้คราวหน้าโดยที่เป็นส่วนลดไปได้อีกผลิตภัณฑ์คลีนสแควร์ทุกตัวมี discount ทุกตัวถ้าลูกค้ากลับมาสามารถเป็น discount ได้ โอ้ถ้าเทียบกันตอนก่อนโควิดเนาะสู้กันมันเลยฮะสุดยอดเลยอะแบรนด์แต่ละแบรนด์ขึ้นมาเต็มเลยตอนนี้มองไม่ออกเพราะว่าธุรกิจตอนนี้มองยากมากเลยแต่ถ้าเทียบกันตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าไม่เบอร์หนึ่งก็เบอร์สอง หลักการบริหารของผมเนี่ยมันก็ต้องอยู่ในหลักศาสนาก่อนอะไรที่มันถูกต้องอะไรที่มันไม่ใช่นอกจากนั้นถ้ามันใช่ถ้ามันถูกต้องมันอยู่ในกรอบเราก็เต็มที่กับมันแล้วเราก็ต้องทำงานนะครับต้องเร็วแล้วก็ต้องทันสมัยเพราะว่าตอนนี้มันทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องดูตามเทรนด์
การทำธุรกิจนี่นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผมเองก็อยากจะสนับสนุนถ้าจะพูดถึงหลักการศาสนาแล้วเนี่ยในเรื่องของริสกีเนี่ยมันอยู่ในการค้าอยู่ในธุรกิจมากกว่าครึ่งหนึ่งขึ้นไปคำว่าค้าขายก็คือซื้อมาขายไปแต่ธุรกิจเนี่ย มันเป็นความกว้างขวางยิ่งกว่านั้นถ้าอยากรู้อยากจะทำธุรกิจคาแคร์ผมยินดีที่จะบอกผมบอกผมยินดีบอกให้ไม่คิดค่าโน้ตฮาวถือว่าเราเผยแพร่เพื่อเอาผลบุญวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์